ผมได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นทางผ่านของพญานาค
เห็นเป็นนาคสีดำแล้วคนมานั่งจะมานั่งสมาธิตอนเดียวก็มักจะบอกว่าหลวงพ่อใต้บ่อน้ำมีพญานาคหรือทำไมเหรอผมเห็นเขาอะตัวดำๆ
อืม ทำบุญแค่หนึ่งบาท เขาร่ำรวยได้จริงไหมหลวงพ่อ
เนี่ยสำคัญตรงนี้แหละมันมีผู้หญิงคนหนูลำบากค่ะหนูจะโดนยึดบ้านลูกหนูก็เล็กถามว่าโยมมีสักบาทไหมถ้าบาทหนูมีขอบาทเดียวนะเดี๋ยวสองวันก็รวยอยู่ๆงานที่ก็ทำอะโทรศัพท์มาผมสั่งเฉลี่ยมัดจำเปอร์เซ็นต์แล้วได้เจ็ดแสนบาทวันนั้น
แล้วเสร็จแล้วก็กินน้ำมนต์ประมาณตีตีสี่กว่าผมก็เลยเข้าโรงพยาบาลตีห้าหมอก็ปัดคอมมาเขาก็บอกว่าคุณหายจากเป็นโรคมะเร็งแล้วนะวันนี้ต่อไปนี้คุณก็ไม่ต้องมาหามาโรงพยาบาลอีกแล้ว
อืม โอ้ วันนี้ผมขออนุญาตนะหลวงพ่อให้หลวงพ่อ
ใช่ใช่พ่อ
เนี่ยเจิมให้ผมเลยแล้วกัน